สวัสดีครับ ช่องเกษตรหมูพอเพียง วันนี้มาสวนอินทผลัม ไอ้บ้านสวนอินทผลัมบ่
บ้านสวนมังกร
บ้านสวนมังกร อยู่อำเภอหยัง
อยู่ตำบลยางน้อย
ครับ อำเภอ
บ้านผักนอก ตำบลยางน้อย พิกัด อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
พิกัด
ครับ เอาของดี ถือว่าเป็นของดีอำเภอโกสุมนะครับเนาะ เอาตอนนี้มาเบิ่งสวนอินทผลัม อันพันธุ์หยังก็ยาย
บาฮี
บาฮีเนื้อเยื่อบ่ครับ
จ้า บาฮีเนื้อเยื่อ
เนื้อเยื่อ ตอนนี้คล้ายๆกับรุ่นนอกฤดูก็ถือว่าแม่น รุ่นล้าหลังก็ถือว่าแม่นเนาะ
จ้า
แต่ว่า
ใกล้จะหมดแล้ว ใกล้จะหมดแล้ว
คุณภาพก็ใช้ได้ การค้าการขายเป็นจั่งใดตอนนี้ สิขายโลจักบาท
โลจักบาทครับ
หน่วยงามเบิ่ง
โลจักบาทนี่
อยู่ ณ เดี๋ยวนี้
ครับ
ครับ
อยู่ ณ เดี๋ยวนี้นี่โล 300
โล 300 อ๋อ ถือว่าขายถูกกว่าหมู่
โอ้ ขาย
ถือว่าตั้งต้นเล็กแก่แก่มากินก่อนซิมก่อนก็ได้เนาะ
แม่น
อย่าลืมนะครับ มาสวน บ้านสวน บ้าน
ครับ
บ้านผักนอก
โอ้ แต่
ของดีเมืองโกสุม
พี่น้องเด้อ สิซิมเบิ่งเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวให้มัน อ้ายบุญมีคนซิมบัดนี้
สิซิมเบิ่งมันสิแซ่บส่ำใด เฮ้ย ทั้งแซ่บทั้งหวานทั้งกรอบพอ
เอาหน่วยกันนะบัดนี้เนาะ ซุ่มอันนี้หน่วย
โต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 
เอาสุๆ ฟังเสียงความกรอบกันนะมีบัดนี้
ครับผม
กัดมันก็ได้ โอ้ย
โอ้
เป็นไง
หวานกรอบครับ
หวานกรอบเนาะ ปลูกทั้งหมดจักต้นยาย
จักต้นครับผม
120 ต้นจ้ะ
120 ต้น
มี
เนื้อเยื่อ 50
เนื้อเยื่อ 50
เพาะเมล็ด 50
ตอนนี้อายุมันจักปีแล้ว
เพาะเมล็ดบ่แม่น 50 เด้อล่ะ มันต้องเป็น 70
ปวด เออ 70 ก็ 70 โลด
เอา
80 ก็บ่ได้ว่าเด้เนาะ
เออ เออ
เออ ตอนนี้การค้าการขายเป็นไงปีนี้ มันเป็นฝืดเคืองบ่ เฮือใด
ปีนี้ก็เรื่อยๆ บ่ว่าหมาน บ่ว่า
ครับผม
ฝืดเคือง ก็ไปได้เรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ
ปัญหาลูกค้าสนใจอยากให้เขาเจ้ามาซื้ออยู่สวน หรือให้เอาไปส่ง บอกเพิ่นแหน่
ก็อยู่ที่ว่าลูกค้าสิอยู่มุมใด
ครับผม
คันมุมไกลก็ต้องมาเองคันมุมใกล้เฮาก็พอสิส่งได้อยู่
ครับ พิกัด พิกัด บ้านผักนอก
แม่น พิกัดบ้านผักนอก
หน้าโรงเรียนบ้านผักนอก
หน้าโรงเรียนบ่ หน้าโรงเรียนเลยบ่
หน้าโรงเรียนบ้านผักนอกเลี้ยวซ้าย
โอ้
ตรงข้ามหน้าโรงเรียนตรงดิ่งลงมาเลย
มีป้ายบอกพร้อมบ่
จ้า มี
บ้านสวนมังกรบ่
บ้านสวนมังกร
มีหยังมีพร้อมในบ้านสวนมีหยังแหน่
มีป้ายอินทผลัมอยู่หั่น
มีขายแหน่ มีขายกาแฟ
มีกาแฟ มีร้านหยังแหน่ มีร้านอาหารบ่
มีอินทผลัมนมสด อินทผลัมน้ำผึ้ง
โอ้
น้ำผึ้งนี่คือสุขภาพ
สุขภาพ
ครับผม
แล้วก็มีกาแฟสด
กาแฟสด ปั่นบ่นี่
ปั่น
โอ้
มีพวก
ครับ
ชาพวกหยังมีหมดนั่นล่ะ พวกน้ำประเภทน้ำ
ชากาแฟมีทุกอย่าง
แล้วก็สิมีอาหารพร้อม
มีอาหารให้ดื่ม
ผู้ใดอยากมากิน
รอบ
กลางวัน ผู้ใดอยากกินอันเย็น
ตอนเย็นดินเนอร์
แม่น แม่น
เอาบัดนี้แม่นมาสอบถาม อยู่นี่เน้นอินทรีย์หรือเน้นเคมี หรืออินทรีย์ใส่ขี้ไก่ ขี้งัว ขี้เป็ด ขี้ไก่เลย
คือเฮาสิเน้นหยังบ่เน้นหยัง เฮาเบิ่งพื้นดินเฮาก็ได้
บ่เน้น เน้นปลอดภัยสารพิษบ่คุณยาย
แม่น ก็เบิ่งผู้เฮ็ดนี่ เบิ่งผู้เฮ็ด
เอาฟู้ดเซฟตี้เห็นบ่
แม่น
กินแล้วปลอดภัยรักษาสุขภาพ เบิ่งเอาพี่น้อง
ผู้เฮ็ด เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ โอ้ 60 แล้ว
ผู้เฮ็ด 60 แล้วเด้
เออ เป็นสาว
สุขภาพส่ำใด
เป็นสาวอายุน้อยธรรมดาล่ะ
แม่น
เยี่ยมเยี่ยม
เออ เอาก่อน ไป เมียมาซิม เบิ่งป๊าด เอาซิม
โอ้ เดี๋ยวซิมมากัน
เอาซิมเลย เอากันนะอ้าย
โอ้ย กรอบกรอบ ไผว่ามันอยู่คนละประเทศ ถ้าอุ้ยเลยเบียร์พุ่นน่ะ มันแซ่บ โอ้ย พอแล้ว
แต่ว่าของดีเมืองโกสุมครับ
ครับผม ครับ
โอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ของดีเมืองโกสุม
ขอบคุณหลาย ขอบคุณหลาย
ใครสนใจก็แวะมาเด้อ มาบ้านสวน
ใครสนใจมาเด้อค่ะ รอบสุดท้ายของรอบนี้มันเหลืออยู่บ่หลายเด้อ
โล
ครับ พาไป เดี๋ยวคุณยายพาย่างชมมานะเดี๋ยวพาย่างชมกันนะ
จ้า
ไปเฮาพาย่างพาชมไปก่อน
นี่ล่ะกำลังตัดแต่งอยู่ตอนนี้ ตอนนี้
อัน เฮาเน้นอยู่นี่ เน้นขี้ไก่เน้นหยัง
เน้นขี้ไก่แหละ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าอายุ 60 บ่เฮ็ดหยังดอก เฮ็ดอินทผลัม
สั่งขี้ไก่มาจากนั่นโคราชเขา เอามาลง ปีนี้บ่ทันได้สั่ง
ครับ
ปีนี้เพิ่งตั้งแต่ตัดช่อแล้ว เลยสิบ่ทันได้บูรณะ
ใส่ขี้ไก่เป็นหลักกันบ่
แม่น สิตัดกิ่งแกงกิ่งเขาซะเกิน จังสิมาบำรุงข้างล่างเดี๋ยวนี้
แล้ว
เพราะว่าเอาความสวยงามของข้างบนซะก่อน
นี่นะครับว่า สวนอินทผลัมบ่ต้องหาแต่อายุหนุ่มอายุแก่อายุหยังก็เฮ็ดได้เบิดเนาะ
แม่น แต่ว่ามันก็ต้องอยู่สุขภาพคือเก่า เฮาสิเอาแบบใด แบบอินทรีย์ แบบเคมี หรือแบบใดก็แล้วแต่ นี่ก็เบิ่งผู้เฮ็ดนี่ เบิ่งผู้เฮ็ดนี่
<laughs> โอ้ย หน้าใสอยู่ ป้า ป้า ส้มต่อ ส้มต่อ ไปมีพะยางส้ม
สิเป็น ใส่อินทรีย์บ่
มีหน่วยแดงนำเพิ่นบ่ คุณแม่
มีจักสายพันธุ์
เพราะว่า ฮะ
มีจักพันธุ์คุณแม่
คือจริงๆ เฮาลงพันธุ์เดียว
อ๋อ
พันธุ์บาฮีเลย เนื้อเยื่อ
เมล็ดมันมีหลาย
แต่ว่ามันจะได้กะ มันจะได้เห็นหน่วยแม่นบ่
เป็นแล้ว เป็นแล้ว มันเบิดแล้วแหม
ขายเบิดแล้ว
ขายเบิดแล้ว
เออ เฮามาหลายหลัง
มันออกก่อนตัวนี้ มันออกก่อนเนื้อเยื่อ เฮาเลยขายหมดแล้ว มันมีทั้งโคนไอซี มีทั้งอัมเอส
อันนี้พันธุ์หยัง อันนั้น บาฮีที่เปิดเบิ่งก็ได้มี สุกไปนี่
แม่น อันนี้
เอามา มา มา พอ มา พอ มา
โอ้ย อันนี้ก็ป๊าด พี่น้องเอ้ย มาเด้อ
ใกล้ๆ พอ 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 อันนี้เฮ็ดเพื่อหยังนี่ครับ เพื่อหยังนี่ เพื่อหยังนี่
กันแมงสิ
กันแมลงหรือว่า โอ้ แม่น อันนี้กันแสงแดด
แม่น
โอ้ ให้ผิวสวย
แม่น
โอ้ย มาออดซ้อนพี่น้อง มา มา พอ พอ พอ
สวนอินทผลัม
งามแล้วนี่เห็นบ่
เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเด้อ ผู้เฒ่าปลูกอินทผลัม
น้ำนมอบไปเฮ็ดหยัง
อันนี้ อันนี้ก็
เจ้าของกันนั่นบ่นี่
อันนี้ลูกน้อง
เออ น้องสาวเพิ่นนะว่าเป็นผู้บริหาร
แม่น แม่น
โอ้ย เก่ง
เอาว่าสรุป เดี๋ยวสรุปมาว่าเดี๋ยวสิฝากพี่น้องว่าจั่งใดให้มาซื้อ มีมากินก่อนบ่ เอาฝากมา เอาบัดนี้เอา
ฝากพี่น้องตัว คันอยาก บ่อยาก อยากมั่นใจว่ารสชาติจั่งใดก็คือต้องมาฮอดถึงสวน
ครับ
มาชิมเอาอยู่สวน
มาเยี่ยมมาชมกันได้
แม่น มาเยี่ยมมาชม
บ่แพง บ่หวง
บ่
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับทุกคน
อ้าว บ้านพิกัดมื้อสุดท้าย
พิกัด พิกัด พิกัด
บ้านผักหนอก ตำบลยางน้อย
ติด
อำเภอ
ติด
อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม
ครับผมครับ
มาถึงบ้านผักหนอกก็จะเจอ ถ้ามาจากทางเชียงยืนจะมาเจอโรงเรียนก่อน
โอ้
แล้วก็ตรงข้ามโรงเรียนเลี้ยวซ้ายลงมาเลยค่ะ
ครับ ครับผม ครับผม
ค่ะ มาถึงสวนมาชิมให้อร่อย ไม่อร่อยไม่ต้องเอาไป
ครับ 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 ครับ
มือ
ครับ
สรุปมาก็ขอบคุณเลยครับผม ฝาก
ค่ะ
ครับผม
ครับผม ครับผม สุดยอด สุดยอด